สวัสดีครับน้าเอกชาแนลมาแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาผัดกบครับ ผัดผัดผัดเผ็ดกบสูตรน้าเอกเอง ไปรอเบิ่งครับ เบิ่งเครื่องปรุงก่อนครับว่ามีหยังแหน่ นี่ กบ ลวกมาแล้วครับพริกใส่หลายแหน่ผมน้าเอกมักเผ็ดครับอ่ากระชายเกลือพวงครับ แล้วก็ ใบกะเพรา ใบยี่หร่า มะเขือ มะเขือก็ลวกเลยนะครับ แล้วนี่น้ำจิ้มนี่ ปรุงมาแล้วครับ นั่นนี่ก็จะ ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนซ่อนอันนี้ครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วฝาเขียวหนึ่งช้อน ฝาเขียวหนึ่งช้อน แล้วก็แป้งนัวใส่ครึ่งช้อน แล้วก็ซีอิ๊วดำสองสามหยดเอาว่าแค่มีสีครับน้ำปลาบัวไทยนะครับ น้ำตาลนิดนึงครับ ไปไปผัดกันเลยครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ เครื่องปรุงที่ปรุงไว้แล้วใส่ลงไปพร้อมกันเลย
ทำไรอะ
ทำกับข้าว
อ๋อไข่ มา
คนข้างบ้านมาถามเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าเลยตอบเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่
อะไรอะกบเหรอ ฮะ
ผัดกบผัดกบ ผัดน้ำ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก
ต้องใส่กะเพราด้วยดิใช่ไหม
ซิมมึงครับว่าใส่ใส่น้ำปลา แซ่บแล้ว เกือบเข้ม
เค็มก็เติมน้ำมัน ก็แห้งสวยนัวเลย เออใส่กะเพราด้วย
รอน้ำแห้งๆจักหน้อย โอ้ย นี่ครับมะเขือกับใบยี่หร่าที่ใบกะเพราเตรียมไว้ใส่เลย ขั้นตอนสุดท้าย
เป็นอะไรที่เอง
เรียบร้อยครับ ปิดแก๊สเลย นี่หน้าตาครับสุดยอด เผ็ดเผ็ดครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้าเอกชาแนลเด้อครับ กดติดตามให้นะเด้อสวัสดีครับ